ณ บ้านไม้เก่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง ทุกเช้า เธอเขียนจดหมายถึงสามีที่จากไปแล้วหลายปี ด้วยความรักและความคิดถึงที่มีต่อเขา จดหมายทุกฉบับ เธอจะเก็บลงในกล่องไม้เก่าที่สามีเคยมอบให้เป็นของขวัญ กล่องไม้นี้เป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเธอกับอดีต ดังรักของเธอที่ไม่เสื่อมคลาย วันหนึ่ง พนักงานไปรษณีย์หนุ่ม มาเคาะประตูที่บ้านของเธอเพื่อส่งจดหมาย หญิงชราประหลาดใจมาก เพราะตั้งแต่ที่สามีจากไป เธอก็ไม่ได้รับจดหมายอีกเลย หญิงชราเปิดจดหมายด้วยความสงสัย และเธอต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้เป็นอย่างดี จากสามีของเธอนั่นเอง เนื้อความว่า ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าผมคงไม่ได้อยู่กับคุณแล้ว แต่ขอให้คุณรู้ว่า ผมจะอยู่กับคุณเสมอในหัวใจของคุณตลอดไป หญิงชราซาบซึ้งน้ำตาคลอ ความรักและความคิดถึงที่เธอมีต่อสามียิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อเธอได้อ่านถ้อยคำจากเขาอีกครั้ง เธอไม่เข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้มาถึงเธอได้อย่างไร หลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปนานขนาดนี้ แต่เนื้อหาในจดหมายยังไม่จบ มีเรื่องที่ผมต้องบอกคุณ ผมได้ขอร้องเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ให้ช่วยส่งจดหมายให้กับคนคนหนึ่ง ที่ผมพยายามตามหามานานหลายปี และคนที่ผมตามหามานาน ก็คือคนที่ส่งจดหมายฉบับนี้ให้กับคุณ ซึ่งเขาก็คือลูกชายของเราที่เราต้องทิ้งเขาไป ในวันที่เรายากจนอย่างแสนสาหัส หญิงชราตกตะลึงอีกครั้ง ภาพในอดีตวนกลับมา ขณะที่เธอและสามี ต้องฝากทารกน้อยไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในคืนที่ฝนตกหนัก ความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดที่เคยฝังลึกในใจ กลับมาอีกครั้ง และเนื้อหาสุดท้ายกล่าวว่า ผมฝากจดหมายฉบับนี้ไว้โดยภาวนาหวังว่า สักวันหนึ่ง ลูกจะให้อภัยเรา และกลับมาพบกับคุณอีกสักครั้งหลังจากที่ผมจากไป หญิงชราหันไปมองชายหนุ่มที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น เธอสังเกตเห็นดวงตาคู่นั้น ที่คล้ายคลึงกับสามีของเธออย่างน่าประหลาด ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย หญิงชรานิ่งเงียบ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอค่อยๆยื่นมือไปแตะใบหน้าของชายหนุ่ม ลูกรัก แม่ขอโทษ เธอพูดเบาๆ น้ำเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มจับมือแม่ไว้แน่น ดวงตาของเขาก็เริ่มมีน้ำตาคลอ ผมกลับมาแล้วครับแม่ ทั้งสองสวมกอดกัน ด้วยความรักที่เก็บงำมานาน น้ำตาแห่งความสุข และการให้อภัยไหลรินไม่หยุด หลังจากนั้น ลูกชายก็พาแม่ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขา หญิงชราได้มีครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง พร้อมทั้งลูกสะใภ้และหลานๆ เช้าวันหนึ่ง หญิงชรานั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือ และเริ่มเขียนจดหมายถึงสามีอีกครั้ง เธอพับจดหมายใส่ซอง และวางลงในกล่องไม้เก่าใบเดิม คราวนี้กล่องนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความคิดถึงและความเศร้าอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความหวัง ความสุข และความอบอุ่นของครอบครัว ที่กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง